สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวนี้หุ่นยนต์ที่อยู่ในจอคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมันฉลาดขึ้นทุกๆวันค่ะซีเรียกหุ่นยนต์เหล่านั้นว่าแชทบอทค่ะ ปัจจุบันนี้มีอัปเดตมาให้ชมอีกแล้วละค่ะว่าประเทศไทยเรามีแชทบอทอะไรดีๆ โดนๆบ้าง Daily C3 ในตอนนี้ขออัปเดตกระแสแชทบอทล่าสุดนะคะ เพราะว่ายุคนี้ค้าขายต้องสื่อสารรวดเร็วคู่แข่งเยอะ ลูกค้าก็ใจร้อนลืมง่าย 8 วินาทีเขาว่าสมาธิคนก็หลุดละค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการนำหุ่นยนต์มาคุยกับคนผ่านการแชท สื่อสารก็ต้องถูกต้องรวดเร็วไม่เหวี่ยงไม่วีน มีคำตอบให้เสมอไม่ต้องรอถามซ้ำก็ตอบได้ แถมปิดการขายและสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าได้แบบเนียนๆไปเลย ไม่ใช่แค่แชทพิมพ์หากัน มันจะแปลงร่างเป็นเพื่อนคุยของคุณ ต่างประเทศที่ดังก็คือมีพวก Siri Alexa และ Google Allo แหมไม่รู้จักละสิคะ หลายธุรกิจเนี่ยเริ่มนำแชทบอทมาใช้มากขึ้น ไม่ว่าจะใช้แนะนำวิธีการเดินทาง เรียกแท็กซี่ บอกที่หมายให้มันรู้ว่าอยากไปไหนอยากกินอะไร ก็แชทมาบอกได้ ร้านดอกไม้ก็เปิดแชทบอทให้สั่งดอกไม้ส่งได้เลย คนไม่ต้องมานั่งตอบ ในญี่ปุ่นพนักงานขายประกัน โอ้โห แชทบอทมาแทนที่ได้เฉยเลยค่ะ สื่อยักษ์ใหญ่อย่าง CNN ใช้บอทแนะนำข่าวที่เราสนใจ เรียนรู้เลยว่าเราชอบข่าวแบบไหนเสพข่าวอะไรอยู่ พอมีข่าวเข้ามาก็จะ message มาอัปเดตให้ เทคโนโลยีมาใหม่ต้องรู้เอาไว้ไม่ตกเทรนด์ค่ะ ปีนี้ 2 ตัวมาแน่นอน แชทบอทขายของและธนาคาร ใครขายของออนไลน์จับตามองไว้ให้ดีค่ะ นั่นแหละหลายคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยเนาะว่าที่ตอบเราอยู่นี่ไม่ใช่คนนะคะ เป็นหุ่นยนต์หรือเป็นแชทบอทล้วนๆเลยทีเดียวค่ะ เอาไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตฟังก์ชันโดนๆนะคะของแชทบอทซึ่งธุรกิจคุณควรที่จะอัปเดตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะได้ไม่ต้องให้คนมานั่งตอบค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ